ติดโอไมครอนกันยกครอบครัวเยอะมาก เรามาอัปเดตโอไมครอนกับเด็กกันค่ะ การที่เรามีความรู้สึกว่าโอไมครอนเนี่ยเขาไม่รุนแรง แต่รู้ไหม เขาไม่ได้อ่อนโยนกับเด็กนะ พอติดเชื้อกันเยอะขึ้น เคสที่อาการแปลกๆ เคสที่อาการหนักก็เริ่มเพิ่มขึ้น อย่างเช่น กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ เยื่อหุ้มหัวใจอักเสบ ปอดอักเสบ สมองอักเสบ คุณหมอเด็กเขาบอกเลยว่า แค่มีไข้ก็ให้คิดถึงโควิดไว้ก่อนเลย รีบตรวจ เอ ที เค ทันที ชักจากไข้สูงเพราะติดโควิด สิบเก้า ก็มี ไข้ร่วมกับอาการอะไรก็ได้ เช่น ไอ มีน้ำมูก อาเจียน ถ่ายเหลว หรือว่ามีไข้อย่างเดียวก็ได้ โอไมครอนไม่ได้อ่อนโยนสำหรับทุกคน ส่วนใหญ่อาการน้อยเหมือนไข้หวัด ไข้หวัดใหญ่ แต่ก็มีคนอาการหนัก มีเด็กที่เสียชีวิตไปแล้ว เราจึงต้องเข้มงวดกับการป้องกันตัวเองของเด็กๆ หน้ากากอนามัย ล้างมือนี่ห้ามขาดเลย บางคนก็ฉีดวัคซีนนะ ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันต้องมีติดบ้านเลย